ไอ้เสมครับ
ว่า
เขาว่ารถมือสองนี่ ซื้อได้สั่งได้คือจังอาหารตามสั่งมันแมนอีหลีบ่ครับไอ้
ห่วยมันขายรถมือสองเด้มันบ่เป็นร้านเปิดอาหารตามสั่งเจ้าก็เว้าไปอีกไปฟังผู้ใดมา
ส่องเสียยาบันท่าครับไอ้
โอ้ยจะไปฟังเขาครับพี่น้องเอ้ยเวลาเว้าก็เว้าไปเรื่อยไปเปื่อยนะความจริงมันก็คือความจริงอย่าไปเสียผู้ใดง่ายๆ นะมาไอเสียมจะพาให้เบิ้งครับนะนี่ หนึ่งจุดเก้า สี่ประตู LDA ตัวท็อปพร้อม นะอย่าไปฟังผู้นั้นเบ้าจังสั้นผู้นี้เบ้าจังซี่ให้เฮาใส่พิจารณาแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวของเอง นะอย่าไปเสียว่าโอ้ยสั่งที่ยังไงตามสั่งนะมันบ่แม่นเด้เขาขายรถเด้ เออบ่ได้ขายอาหารบ่ได้ขายกะเพราแม่นบ่ เออนี่เห็นบ่เห็นแม็กไหมยางไหมบ่
เห็นครับไอ้
นี่ ลูกค้าเราบ่มักก็ต้องเปลี่ยนให้อีกนะตอนแรกใส่ลายนี่ อาร์ อี สามสิบ ลูกค้าว่ามันล้อมันล่นก็ต้องเปลี่ยนนี่งามๆล้ออยากได้ล้อดำอยากได้น็อตสีแดงนี่ก็เปลี่ยนให้อยากตัดขอบกระบะนี่ก็ตัดให้ นะ อย่าไปเสียขันบ่ได้เห็นด้วยตาของพี่น้องเอ้ย นะอยากได้แก๊ปหลังนี่ก็ใส่ให้ นะผู้ใดว่ามันสั่งได้ขึ้นยังตามสั่งเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่ คำซี่นี่ก็ใส่ให้ เห็นบ่อย่าไปเสียเด็ดขาดครับพี่น้องเอ้ย นะบ่แม่นเขาเว้าอีหยังมากก็เสียไปเบิด มาเบิ่งด้วยตัวเจ้าของเอง นะเขาอยากได้ดิฟฟี่นี่ก็ใส่ให้ นะซีซ่าห้าพันอยากได้วัดบูธก็ใส่ให้ไม่จากทุบดอกโลนี่ ไหวหามือนี่นไหนก็เล่นหน่อยแท้ นะฟังเสียงทอบ่ โอ้ยเบิ้ลตัดสับระเบิดด้วย นะมันแมนบ่ตามสั่ง
มันแมนอยู่ได้ล่ะ
ฮะ
ก็คือสิแมนอยู่ได้ล่ะ
เออ
เสียแรงบ่เสียแรงที่คอยติดตามเสียยาบันท่ามา
เกษมรถซิ่งมันคนละช่องกัน
เอาบ่
นะนี่แหละพี่น้องนะไอ้ที่เขาคอมเมนต์น่ะก็อย่าไปเสียมีทั้งจริงแล้วก็บ่จริงแต่เขาที่คอมเมนต์มาแบบซี่มันก็อาจจะเป็นลูกค้าที่เขารับรถแล้วแล้วก็ได้จริงตามที่เขาเว้าเขาก็ได้การันตีให้แต่ว่าจะเชื่อบอมันก็มีทั้งหนามามีทั้งบ่มีหนามามันบ่พี่น้องเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวของเอง ลองมาถามไอ้เสมึงดูลองมาเบิ่งที่ร้านดูว่ามันแม่นหลีบ่เอาซองมึงดูคนหลายบ่ คนหลายบ่
หลายคักไอ้
เออนั่นแหละเออมันสั่งได้คือยังตามสั่งบ่ล่ะ
คือสีแมนอยู่ได้ล่ะไอ้
เออคือจะแม่นความเขาเว้าอยู่แม่นบ่
แมนครับไอ้
เออบ่ซั่นเขาก็บ่คงมามาเต็มดอกแม่นบ่
แมนครับไอ้
นะและที่สำคัญแถมมอเตอร์ไซค์ป้ายแดงพร้อมแม่นบ่ เออแถมมอเตอร์ไซค์ป้ายแดงพร้อมนะลูกค้าอยากได้แม็กอยากได้วัดบูธอยากได้นั่นอยากได้นี่ นะพอไม่ได้เฮ็ดแล้ว บ่ได้คือจังเขาขอมา เขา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 สิมาอีกว่าป่ะเนี่ย
บ่มาแล้ว
เออเขาคือเขาสิโฆษณาให้เจ้าพ่อป่ะเนี่ย
บ่แล้ว
อ่าไอ้วะก็คือกันครับพี่น้องนะอันนี้อาจจะเป็นลูกค้าที่เขารับรถไปแล้วเขาก็เลยมาเว้าให้ว่าเออบางนั้นดีบางนี้บ่ดีนะเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าไปเสียต้องมาลองด้วยตัวของเองโอเคป่ะ
โอเคครับไอ้
เออนี่ก็มีลูกค้าการันตีให้แล้ว นะมาเบิ้งรอบคัน นะนี่ เบิ้งยางไหมบ่ ดูดิขนาดสติกเกอร์มึงยังบ่ลอกออกเลย
อืม
มึงยันเขาบอกว่ายันบ่ว่าบ่ไม่บ่จะได้เถียงได้
ย่านบ่ไม่แมน
เออนี่แม็กยางอันนี้เดี๋ยวจะเอาลงให้เด้อเอาลงเด้อบ่ให้ขึ้นแถมให้อีกทั้งสุดดอกนะแค่นี้ก็พอแห้งแล้ว
ก็สิเกินไปละ
อันนี้เดี๋ยวลงไว้ผู้อื่นเพื่อผู้อื่นอยากได้ไลน์นี่ ไอ้คอยถอดอันนั้นใส่อันนี้ได้บ่แต่ว่าอันนั้นที่ถอดเอาขึ้นหลังรถได้คอยได้อันมันก็เกินไป
เอาคืนแล้วมอเตอร์ไซค์มันสิคืนมาได้แล้ว
เออเอา นะแค่นี้มันก็เหลือเหลือล้นแล้วครับพี่น้องเอ้ยจัดหนักจัดเต็มนี่แก๊บหลังให้พร้อม นะสี่ประตูครับอันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า LDA ผ่อนเดือนละ เก้าพัน ตลอดสัญญาแม็กไม่ยางไม่ท้ายน้ำมันเครื่องกองเครื่องของเหลว เติมน้ำมูกน้ำมันอีกเต็มถังนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะไฟตัดหมอก นะป้ายแดงดาวแสนกว่ายังผ่อนอยู่หมื่นสองนะแผ่นเพจเดิมบ่เฉียวบ่ชนบ่ต่ำ นะ มันแมนคือยังเขาว่าบ่ปะเนี่ย
แม่นแล้ว
ได้คือยังตามสั่งบ่
คือสีแม่นแล้ว
เออเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมาที่ เกษมรถซิ่งเออนี่
เกษมรถซิ่ง
แถมมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงนะซื้อคันนี้แถมคันนี้บ่เห็นนะไปผ่อนสองคันเด้อผ่อนคันเดียวคันนี้ไอ้เสียมนี่ควักเงินส่วนตัวเงินสดนี่ซื้อให้ลูกค้าเลยโอเคบ่
โอเคครับไอ้
เออไปบ่ไหวยึดคันนั้นก็ยึดคันนี้ยึดบ่ได้เพราะว่าเขายึดคันนี้มีเหลี่ยมโอนไปซื้อลูกค้าให้สุดยอดบ่
สุดยอด
เอาไปให้เอ่อเอ่อเมียน้อยเอาไปให้เมียหลวงเอาไปให้น้องเมียเอาไปให้ หลวงพ่อบริจาคเอาไปเลยก็ได้แล้วเจ้าเพราะว่าอันนี้มันเป็นสิทธิ์ของเจ้าแต่อันนั้นยังผ่อนไฟแนนซ์อยู่โอเคบ่
โอเคครับไอ้
เออสั่งเลยบ่บัดนี้
สั่งได้คือตามสั่ง
เออ <laughs> เพราะฉะนั้นอย่าไปฟังเขาต้องมาล่องด้วยตัวเจ้าของเองนะนะ
แม่นครับไอ้
อ่ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์จดกดแชร์คลิปวิดีโอนี่ออกไปพี่น้องได้มาเห็นคลิปนี้นะเออผู้ทุกข์ผู้ยากอยู่กำลังหามองหารถอยากได้โปรโมชั่นดีให้เขามาซื้อกับไอ้เสียมเพียงแค่นี้ท่านก็ได้บุญแล้วนะฝากบอกต้อนไปนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับไอ้เสียมแล้วก็ทีมงานง่ายๆนะพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดไอ้เสมของแท้ไอ้เสมคนจริงไอ้เสมจัดให้ไอ้เสมส่งฟรีฮะฮอดหน้าบ้านแจ๋ว
โคตร โคตร โคตร